ครับสวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนๆคลิปนี้มาดูชุดสองตัวล่าง แบบปักหลักนั้นเพื่อนนะ ชุดสองตัวล่างตรงๆสิบสองชุดนั้นเพื่อนนะเดินมายี่สิบเอ็ดงวด หลักสิบเป็นหลักสิบหลักหน่วยเป็นหลักหน่วยเข้ามายี่สิบเอ็ดงวดนั้นเพื่อนนะ เอาผมเอาหลักหน่วย กับหลักสิบไม่ต้องโซนกันนั้นเพื่อนนะเอา เอาหลักสิบกับหลักหน่วยมาจับเป็นคู่หลักสิบหลักหน่วยเลย ปักหลักเลย เราผมเอามาจับโซนกันเสร็จแล้วมันเข้ามายี่สิบเอ็ดงวดติด งวดหน้าในงวดที่ยี่สิบสองนั่นป่ะนะ ลองดูว่า ถ้ามันเข้าต่อก็แค่สิบสองชุดสี่ สามสิบสอง สิบสองชุด ตัดด้วยแต้มของเราที่มันเข้า มันก็จะเหลือน้อยถ้าเอาเลขเด่นล่างมาจับอีกเลขเด่นล่างเราก็ ก็เข้างวดที่ผ่านมา เด่นล่างงวดที่ผ่านมาก็เข้า <coughs> แล้วเราไปเอาลายสูตรมานี่ก็เดี๋ยวสูตรหนึ่งผิดสูตรหนึ่ง ไม่เข้าอีกมันก็ดึงกันเสียเอา สูตรเข้าจะเข้าสูตรเดียวพอนั่นเพื่อนนะ <coughs> อ่ะก่อนเข้าดูแนวทางเราเพื่อนฝากช่องฝากคำเตือนครับคลิปโลนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เดี๋ยวปรับขึ้นมานั้นเพื่อนนะเลข สามกับสี่เป็นเจ็ด เป็นแปดสุดทั้งผลออก ถือว่าน้อยมาก อ่ะเดี๋ยวค่อยปรับใหม่ งวดแรก ติดอะไรดุงดุง นี่งวดแรกนั่นปะนะ เราไปเอาหลายสูตรมาตัดหลักสิบชนหลักสิบชนหลักหน่วยชนมันมันเสียนั่นเพื่อนนะเอาแบบนี้เอาแบบหลักสิบเป็นหลักสิบหลักหน่วยเป็นหลักหน่วย <coughs> หลักสิบที่เข้านั้นเพื่อนนะ อันนี้เข้าสองตัวนี่หลักหน่วย หลักสิบห้า หลักหน่วยสี่ หลักสิบสาม หลักหน่วยสอง หลักสิบสามหลักหน่วยหก หลักสิบแปด หลักสิบแปด หลักหน่วยห้า หลักสิบศูนย์ หลักหน่วยหก หลักสิบ มาสองตัว สูตรนี้ก็เข้าสองตัวดีนะเพื่อนนะสูตรนี้ก็เข้าสองตัวแต่สูตรนี้ดีกว่าเข้าสองตัวหลายงวดกว่า หลักสิบ หลักหน่วย สองหลักสิบ ศูนย์หลักหน่วย ศูนย์หลักสิบ หกหลักหน่วย เก้าหลักสิบ หนึ่งหลักหน่วย <coughs> อันนี้เข้าสองตัวอีก สองหลักสิบ มาหน่วยด้วย หกหลักหน่วย เนี่ยเลขสามตัวเข้าสองตัวดีนั่นเพื่อนนะ ห้าหลักสิบ ศูนย์หลักหน่วยอันนี้คือปักหลักนั่นเพื่อนนะปักหลักเลย ปักหลัก สิบสองชุดเราเลขเด่นมาตัดอีกหน่อยนึงก็ถ้าเลขเด่นเข้านะ แต่ของเราเข้าสองสูตร แต่สูตรใหญ่ งวดนี้ผมจะชนแค่ถ้าชนแต้มจะเอาแค่สองสูตรนั้นเพื่อนนะ แต้มสองสูตรเนี่ยเข้ามาสุดหน้ากระดาษ ธรรมดาไม่ใช่สมุด เอ สี่ นั้นเพื่อนนะ ห้า หลักสิบ หก หลักหน่วยสาม สองตัวล่าง หลักสิบห้าหลักสิบสาม หลักหน่วยหนึ่ง สามหนึ่ง หลักสิบห้า หลักหน่วยแปด ห้าแปด ทะเบียนรถเก่าผมนั่นเพื่อน เลขจอง หลักสิบเจ็ดหลักหน่วยเจ็ด หกหนึ่ง นี่มาสองตัว แปด หลักสิบ เจ็ดหน่วย เจ็ด สองสองเด็กเบิ้ลก็ยังเข้านั่นเพื่อนนะ <coughs> อยู่คนละหน้าที่นี่เราไปเอาไปหลักสิบไปชนกันหลักหน่วยไปชนกันมันทำให้ผิดเพื่อนเอา เอาหลักสิบเป็นหลักสิบยังแข็งมา ใส่กันเลย ปักหลักเลยหลักสิบเป็นหลักสิบหลักหน่วยเป็นหลักหน่วยเบิ้ลช่างมัน อ่ะมาดูงวดที่ผ่านมา หลักสิบห้า หลักหน่วยสอง งวดที่ผ่านมามาครบบนครบล่างนั้นเพื่อนนะ เลขห้ามาหลักหน่วย หลักหน่วยหลักหน่วยบน หลักสิบหลักร้อย งวดที่ผ่านมา งวดที่ยังไม่ผ่านนั้นเพื่อนนะ จะมาไหมเพื่อน ยี่สิบสองงวดนี้นั้นเพื่อนนะ ทั้งสองสูตร ยี่สิบสองงวดนี้จะเดินต่อไหม ยี่สิบสองงวดนี้ จับได้สิบสองชุดสี่สามสิบสองสิบสองชุดนั้นเพื่อนนะ เจ็ดศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งสี่หก อ่ะมาดูที่เขียนเป็น เป็นชุดจับเป็นสองตัวล่างนั้นเพื่อนนะตามหลักเลย ตามหลักเลยหลักสิบเป็นหลักสิบหลักหน่วยเป็นหลักหน่วย หลักสิบเป็นหลักสิบหลักหน่วยเป็นหลักหน่วยนั้นเพื่อนนะ เพื่อนชอบชุดไหนก็เอาไปถ้าสูตรเดินต่อเข้านั้นเพื่อนนะถ้าสูตรเดินต่อสองตัวสองตัวล่าง หลักสิบสูตรนี้หลักหน่วยสูตรนี้ผมว่าเข้า นอกจากสูตรจะไม่เดินต่อเพราะสูตรเดินมา ยี่สิบเอ็ดงวดติด เสียดายนอนเพื่อนนะ เราไปจับโซนกัน อ่ะดูเพื่อน ขึ้นลงอีกหน่อยนึง เต็มจอจัด อ่ะเพื่อนๆแคปเอาเพื่อน แคปเอา เพื่อนจะได้ตัดเอาตรงนั้นแคปเอาตรงนี้ก็จะได้ตัดเอา หลักสิบนั้นเพื่อนนะหลักสิบปักหลักปักหลักหลักหน่วย แล้วทีนี้จับเป็น หลักสิบเจ็ดลงมา หลักสิบศูนย์ลงมาหลักสิบหนึ่งลงมา หลักหน่วย หลักหน่วยศูนย์หลักหน่วยหนึ่ง หลักหน่วยสี่ หลักหน่วยหก อ่ะเพื่อนชอบชุดไหนเอาไป ถ้าเลขเด่นมาตัดมันก็จะเหลือน้อยลงไปนั้นเพื่อนนะถ้าเลขเด่นมาตัดถ้าเลขเด่นเข้างวดต่อไปนี่ไปดูเลขเด่นเสร็จแล้วมีเลขเด่นตัวไหนถ้าสูตรถ้าสูตรหลักสิบเข้าหลักหน่วยเข้าเอาเลขเด่นมาจับอีกนั้นเพื่อนนะ จะเหลือน้อยชุดเอาแต้มมาตัดอีก แต้มมาตัดก็จะเหลืออยู่ประมาณชุดหรือถึงสองชุดนะแค่นั้นนะเพื่อน ถ้าเอาตามแต้มจะได้สามชุด ถ้าตามเอาตามเลขเด่นจะเหลืออีกสองชุด ก็ลองดูนะเพื่อนนะเขาเข้ามาตั้งเกือบปีแล้ว ปีงวดนี้เป็นงวดที่ยี่สิบสองงวดหน้าเป็นงวดงวดต่อไปงวดยี่สิบสามยี่สิบสี่อีกสองงวดหนึ่งปีเต็ม สองสูตรนี้ หลักสิบเป็นหลักสิบหลักหน่วยเป็นหลักหน่วยเข้ามา อ่ะ สองชุดตรงนั้นเพื่อนนะสองชุดตรงสองชุดตรงตรงล่าง สองตัวล่างตรงๆไม่ใช่สองชุด พูดผิดสองตัวล่างตรงสิบสองชุด สี่สามสิบสองสิบสองชุดตรง สิบสองชุดตรงล่างเดินมายี่สิบ เอ็ดงวดติด ถ้าเอาเลขเด่นมาตัดนั้นพนะผมว่าเลขเด่น ถ้าเลขเด่นติดหลักสิบแล้วเราจะเหลือแค่หลักสิบตัวเดียวถ้าเลขเด่นติดหลักหน่วยแล้วมันจะเหลือแค่ชุดเดียว สองชุด ถ้าเข้าแต้มนั้นพนะ แต้มเรา แต้มสองสูตรที่ผมถ่ายให้เพื่อนไปนี่ เข้าไม่เคยผิด ชุดใหญ่มาผิดสองงวด งวดที่ผ่านมาผมก็ไม่ได้ดูว่าชุดใหญ่เข้าสูตรไหนบ้าง <coughs> เอาสองสูตรพอนั้นเพื่อนนะสูตรใหญ่มันก็หลายตัวเก้าตัว มันมีเข้าสูตรไหนบ้างก็ผมก็ไม่ได้กลับไปดู สูตรใหญ่สองสูตรแต่สูตร สูตรสองสูตรที่อยู่สมุดธรรมดาที่ผมนี่เห็นเพื่อนไปเนี่ยเข้าทั้งสองสูตร แต้มล่างเข้าแต้มบนด้วยหลักสิบล่างไปเข้าหลักสิบบนที่เพื่อนบอกว่าตามชุดนี้นั้นเพื่อนนะ เข้าเข้าเก้าตัวชนงวดที่ผ่านมาผมจับ สรุปล่างไปเข้าบนนั้นเพื่อนนะ ตรงๆด้วยเพื่อน ที่ดูในคลิป บอกว่ารอรอชุดนี้ ก็ค่อยดูนั้นเพื่อนนะ ไปเข้าหลักสิบตรงๆงวดที่ผ่านมาแล้วก็หลักหน่วยจับตรงๆให้อีก แต่ไปไปเข้าบนนะเพื่อนนะ สรุปล่างไปเข้าบนสองตัว สองตัวตรง อ่ะ อันนี้คือ สองตัวล่างนะเพื่อนนะสองตัวล่างตรงๆ สิบสองชุดตรง สิบสองชุดตรงยี่สิบเอ็ดงวดติด อ่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับสวัสดีครับ